สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าจะพามาปลูก ต้นซองออฟอินเดียที่แม่ดอลล่าชำน้ำไว้นะคะ รากเดินดีมากนี่ค่ะ เห็นราก นี่ค่ะ รากแบบ พร้อมลงกระถางแล้วนะคะ ชำไว้ประมาณเดือนกว่าๆ ก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าเอาออกมาให้ดูนะคะ นี่ ง่ายนิดเดียว การขยายพันธุ์ซองออฟอินเดียนะคะ โดยวิธีการชำน้ำ เทคนิคก็คือตัดกิ่งมานะคะ เลือกกิ่งมาแล้วก็ เอาหาขวดพลาสติกมานะคะ เอากิ่งพันธุ์นี้จุ่มลงน้ำแล้วก็ล็อกด้วยฟองน้ำนี่ค่ะ แล้วก็ คอยเช็คดูว่าน้ำลดหรือยังน้ำเขายังไม่แห้งนะคะ แค่นั้นค่ะ ก็รอให้เขาเกิดรากขึ้นมาแล้วก็ค่อยเอาลงดินนะคะ ขวดนี้2กิ่ง นี่ค่ะ ใบเขายังสวยอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ อย่างนี้ดีกว่าชำลงดินนะคะ แม่ดอลล่าถนัดการขยายพันธุ์ แบบนี้นะคะ โดยวิธีการชำน้ำเพราะว่าการดูแลเนี่ยไม่ยากเลย เพียงแต่เราคอยเช็คระดับน้ำแค่นั้นนะคะ ก็ปล่อยให้เขา อยู่ในขวดนั่นแหละค่ะ จนกว่าจะเกิดรากเราก็เอามาลงกระถางได้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ดินแม่ดอลล่าเตรียมไว้แล้วนะคะ จะปลูกลงในกระถาง นี่ค่ะ กระถางใบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็2กิ่งนี้จะลงกระถางเลย กิ่งนี้ก็มีรากแล้วค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ตาเขาแตกแล้วสัญญาณชีพเกิดแล้วค่ะ ซองออฟอินเดียค่ะ หรือว่าต้นซองทองนะคะ ไม้ฟอกอากาศ ไม้ด่างลายสวยๆนะคะ ถ้าเขา กัดสีได้เยอะเนี่ย ข้างในเนี่ย จะเป็นสีเหลืองเกือบหมดเลยนะคะ ก็คือจะกัดจากขอบเข้าไปนะคะเพื่อนๆ จึงมีชื่ออีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันก็คือต้นซองทอง ทีนี้แม่ลาล่าจะวางเขาลงกระถาง แบบ ตามลักษณะกิ่งเขาเลยนะคะ ก็คือแบบนี้นะคะ จะไม่ตั้งแบบนี้นะคะ จะแบบนี้ค่ะ มาทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ วางแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็ขุดดิน ดินก็ดินหมักใบไม้เหมือนเดิมผสมปุ๋ยคอกนะคะ นี่วางลงอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าใบเขาเยอะเกินสามารถที่จะเด็ดออกได้นะคะ แต่แม่ดอลล่าจะไม่เด็ดนะคะ ให้เขาร่วงโดยธรรมชาติเลย วางลงแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ ขยับมาอีกนิด นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ กลบดินนะคะ รากเขาเดินดีแล้ว ปลูกยังไงก็ไม่ตายค่ะเพื่อนๆ เปอร์เซ็นต์การรอดสูงมากนะคะ แต่ถ้าการชำลงดินเนี่ยเราก็ต้องมาคอยลุ้นค่ะ นะคะ โดยเฉพาะแม่ดอลล่าเนี่ย ต้องมาคอยลุ้นคอยเช็คเนี่ย คือ <laughs> ไม่ชอบความวุ่นวายขนาดนั้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะลงแบบนี้เลยนะคะ เป็นไม้กลางแจ้งนะคะ ใช้ตกแต่งสวนหย่อม ริมขอบสระว่ายน้ำ ริม ตึกเนี่ยค่ะ ข้างตึกเนี่ยก็จะเห็นต้นซองออฟอินเดียเนี่ย อยู่ได้ทั่วๆไปเลยนะคะ ต้นเขาสูงใหญ่ สามารถเป็นร่มเงาได้ แล้วก็การผลัดใบของเขาเนี่ย จะน้อยมากนะคะ ถิ่นกำเนิดก็มาจากทางอินเดียทางศรีลังกานะคะ ฉะนั้นก็เป็นไม้เขตร้อนที่อยู่ในเมืองไทยได้ค่ะ เหมาะสมกับสภาพอากาศในเมืองไทยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ไม่งนเงียนไม่อะไรแล้วนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เอาลงกระถางแล้วสวยเลยค่ะ เป็นการปลูกต้นไม้ที่ง่ายดายนะคะ ง่ายมากในการปลูกแต่เวลาการเตรียมกิ่งพันธุ์นี้เราต้องอาศัยระยะเวลานะคะ เพราะว่าเราจะใจร้อน รีบๆด่วนๆไม่ได้เลยค่ะ ต้องรอให้กิ่งพันธุ์ที่เราเตรียมไว้นี่พร้อมที่จะลงดินนะคะ เมื่อเขาเกิดรากแข็งแรงดี ก็เอาลงดินได้เลย การอนุบาลก็ บางครั้งไม่ต้องอนุบาลเลยค่ะ ก็เอาเขาไปวางไว้ ในสภาพแวดล้อมที่เขาชอบอย่างซองออฟอินเดียนี่ก็ชอบแดดนะคะ ก็ไปวางไว้กลางแจ้งได้เลยนะคะ เขารอดแน่ๆค่ะนะคะ การรดน้ำแม่ดอลล่าจะรดต้นซองออฟอินเดียเนี่ยรดน้ำวันละครั้งนะคะ ตอนเช้า การให้ปุ๋ยก็ ให้ปุ๋ยคอกค่ะ ให้ปุ๋ยคอกนะคะ นี่ค่ะ สวยงามแตกต่างจาก กิ่งที่แม่ดอลล่าชำลงดินนะคะ แบบ แตกต่างกันมากเลย กิ่งตัวนั้นเนี่ยเติบโตช้ามากนะคะ นี่ ก็ได้ต้นไม้สวยๆไม้ฟอกอากาศ มา เพิ่มจำนวนต้นไม้ ลายสวยๆ ในสวนหย่อมเล็กๆของแม่ดอลล่าอีกหนึ่งต้นหนึ่งกระถางนะคะ ซองออฟอินเดียนะคะเพื่อนๆ ส่วนมุมนี้ก็คือเดี๋ยวพามาอัปเดตออดิบนะคะ ออดิบ แตกใบได้เยอะแล้วค่ะ แตกใบได้เยอะแล้วก็ใบเขาก็ความด่างเริ่มชัดแล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มมาแล้วค่ะออดิบ ความด่าง ทั้งตัวที่ หน่อที่เกิดจากไข่แล้วก็ หลอดใบใหม่จากต้นเดิมนะคะ ความด่างของเขานี่มาแล้วค่ะ น่าจะเป็นด่างแท้นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ใบนี้นะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆขอบใบเขา นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ตัวนี้ก็นี่ค่ะเห็นไหมคะแต้ม ด่างมาค่ะออดิบหรือก้านทูนนะคะ ส่วน จากไข่นะคะใบไข่ใบแรกนี้ยังไม่ชัดนะคะ แต่เห็นเขาออกสีเหลืองๆด่างๆแล้วค่ะ ชอบแดดนะคะ ออดิบนี่ชอบแดด แต่บริเวณนี้ได้แดดครึ่งวันก็ถือว่า แค่นี้พอเพราะแม่ดอลล่าลากเข่งนี้ไม่ไหวนะคะ ก็จะให้เขาอยู่อย่างนี้แหละนะคะข้างๆกับต้นถุงเงินถุงทองใบจัมโบ้ oversize นี่ค่ะ นะคะ ถือว่าโตเร็วนะคะเพราะมาตอนแรกนี้แค่1ใบ2ใบนะคะทีนี้เขาก็แตกหลอดใบมาอีก2ใบ โตเร็วมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหม มองอย่างนี้ยังชัดเลยนี่แต้มด่างมาค่ะนี่เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็ด่างนี่ค่ะ ออดิบนะคะ ถ้าไม่ด่างเขาโตขึ้น ก้านหรือว่ายอดอ่อนของเขาก็เอาไปทำอาหารได้ค่ะกินกับส้มตำ หรือว่า จะแกงส้มจะผัดได้หมดค่ะ ปลูกไว้ ไม่เสียหายค่ะ ทั้งไม้สวยงาม ถ้าด่างมาก็มีราคานะคะ ถ้าไม่ด่างก็มาประกอบเป็นอาหารอิ่มท้องค่ะนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปอัปเดตต้นถุงเงินถุงทองนะคะ ที่แม่ดอลล่า ปลูกเมื่อวานนี้ที่เอาไว้ให้ได้แดด 100% เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปอัปเดตกัน ต้นถุงเงินถุงทอง ให้ได้แดด 100% นะคะ ไม่ใช่มะเขือด่างนะคะ มะเขือชราภาพค่ะ <laughs> มะเขือมีอายุ <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ต้นถุงเงินถุงทอง ไม่เหี่ยวไม่สลดนะคะ ใบยังเด้งอยู่ บริเวณนี้แดด 100% เลยค่ะ การไม่อนุบาลต้นแล้วก็เอาลงเข่งเลย ผ่านมาแล้ว1วันนะคะ ต้นเขายังสดยังสวยอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ถือว่าได้ผลนะคะเพื่อนๆ ถือว่าได้ผล เพราะว่าผ่านมาแล้ว1วันเนี่ย เขายังสดชื่น แล้วก็ ดู ใบนี้เขาก็โตขึ้นนะคะ เนี่ยใหญ่ขึ้นนะคะ ถือว่าได้ผลค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะมาอัปเดตให้ดูทุกวันนะคะว่าการเจริญเติบโตของเขาเนี่ย จะ เจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดหรือว่าค่อยๆเจริญเติบโตนะคะ ถุงเงินถุงทองเลี้ยงในแดด 100% นะคะ ทีนี้ซองออฟอินเดียของแม่ดอลล่าเนี่ย ก็จะมี อีกกิ่งหนึ่งที่ชำน้ำไว้นะคะ รากเขากำลังเดิน ก็คงจะเอามาลงกระถาง เพิ่มในอีกสัก2สัปดาห์ข้างหน้านะคะ เขาจะแตกตาออกบริเวณนี้นะคะ ที่จริงอ่ะเขาจะ แตกตาออกเกือบทุกข้อเลยนะคะเพื่อนๆ ซองออฟอินเดียเนี่ย กิ่งก้านของเขาเนี่ย จะแตกออกมาแล้วก็ดกหนานะคะ ใบของเขาจะดกหนานะคะ ยิ่งได้แดดลายใบยิ่งสวยยิ่งเหลืองสวยนะคะเพื่อนๆ การรดน้ำการใส่ปุ๋ยการให้ปุ๋ยก็เหมือนกับพืชใบทั่วๆไปที่แม่ดอลล่าปลูกนะคะ รดน้ำตอนเช้าให้ปุ๋ยก็ให้ปุ๋ยคอกนะคะ แค่นี้จบค่ะ ไม้ด่างไม้ฟอกอากาศสวยๆนะคะ ก็เลี้ยงง่ายด้วยค่ะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากปลูก ไม้ที่ไม่ค่อยผลัดใบแล้วก็ เป็นไม้ด่างสีสวย สีเหลืองทองนี่ค่ะ ซองออฟอินเดียคือหนึ่งตัวเลือกนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ แม่ดอลล่าก็จะมาเมาส์เรื่องต้นไม้ที่ปลูกมาอัปเดต ต้นไม้ที่ปลูกให้เพื่อนๆฟัง ทุกๆวันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ